พี่หมวยจะนั่งอยู่ก่อนไหม
ไม่ค่ะ เดี๋ยวให้พี่หนุ่มอ่านคนเดียวนะ ค่ะ
เหรอ
ค่ะ
อ่ะลาคุณผู้ชมก่อนไหม
ค่ะ ขอลาท่านผู้ชม
อีกสองวันสามวันเจอกันเดี๋ยวนี้แป๊บเดียวหาย
ค่ะ
สองสามวัน
ค่ะ ได้
สวัสดีนะพี่หมวยนะ
ขอบคุณพี่หนุ่มนะคะ ลาท่านผู้ชมด้วย ไม่เคยคิดว่ามันจะย้อนกลับมา
รายการเรานี่มันสดยิ่งกว่าปลาในน้ำอีกนะ
ค่ะ
มันสดสด นั่งอ่านข่าวกันคนอ่านข่าวข้างๆตรวจปุ๊บเป็นโควิดอ้าวนี่
จริงๆแล้วหมวยก็ไปแอบเป็นเงียบๆก็ได้ ไม่ต้องแบบกลางรายการแบบนี้สองครั้งแล้ว
ใช่ไหมแต่วันนี้ไม่ต้องร้องไห้นะ
ใช่ ค่ะ
ไม่ต้องร้องไห้นะไม่เหมือนวันนั้นแล้วนะ
โอ้แต่แต่ตอนนู้นตกใจ
เพราะวันนั้นมันมันใหม่ๆอยู่เดี๋ยวนี้มันเป็นโรคท็อปฮิต
ตอนครั้งแรก ค่ะ ค่ะ
นะฮะแต่ก็ต้องระวังนะครับเพราะว่าอาการอาจจะไม่มากนะครับบางคนอาจจะหายเร็วแต่ยืนยันนะครับว่าโควิดก็ยังคงมีอันตรายอยู่นะครับสำหรับผู้ป่วยที่เป็นกลุ่มเสี่ยงผู้สูงอายุ
สนับสนุนคลิปโดยพื้นไม้เทียม ไจโอโฮม ทนแดดทนฝนทนทุกสภาวะ ปลวกมอดไม่กิน มีให้เลือกหลายแบบหลายสี ต้องพื้นไม้เทียม ไจโอโฮม สั่งซื้อได้แล้วในตะกร้า
สวัสดีคุณผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะ เที่ยงวันทันเหตุการณ์ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ อยู่กับพี่หนุ่มกรรชัย หมวยอริสรา พร้อมด้วยล่ามภาษามือคุณสุชาดาจิตสุภาพค่ะ
ตัดกลับมาเอ๊ะทำไมเราใส่แมสกัน
ค่ะ
เสียงเปลี่ยนตอนที่อ่าน headline ตอนที่เข้าข่าวมา
ค่ะ
ผมก็บอกพี่หมวยเสียงแบบนี้ ไม่เหมือนพี่หมวยนะ เสียงแบบนี้ไม่เหมือนพี่หมวยนะ พี่หมวย ตรวจหน่อยไหม
ค่ะ
ผมก็เลยให้ทีมงานอะเอาที่ตรวจไหมพี่หมวยตรวจเมื่อกี้นี้
เอาชุดอุปกรณ์มา ค่ะ
เรียบร้อยครับ สองขีดครับ ผมก็เลยต้องใส่ ใส่ตรงนี้ ไม่เป็นไร คือคือต้องบอกคุณผู้ชมอย่างนี้นะตอนนี้โควิดเนี่ยเป็นกันเยอะมากๆนะครับ